วันนี้เจ๊ปานนำเสนอซอสเย็นตาโฟสูตรสำเร็จรูป ใส่แค่ถ้วยนี้ช้อนสองช้อนในก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ อร่อยเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องปรุงอีกเลยนะคะ สูตรนี้ทำง่ายค่ะเพื่อนๆ ทำกินทำขายก็ได้ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันค่ะ ซอสเย็นตาโฟ สูตรสำเร็จรูป ปรุงรสเรียบร้อยแล้ว ใส่แค่ถ้วยนี้ ใส่ในก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟอร่อยเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำซอสเย็นตาโฟสำหรับใส่ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะคะ เจ๊ปานก็จะใช้ซอสเย็นตาโฟสำเร็จรูปแบบนี้ ใส่ลงไปปรุงรสเลยนะคะ จบแค่ถ้วยนี้เลยค่ะ อร่อยเลย ไม่ต้องปรุงเพิ่ม ใส่ซอสเย็นตาโฟลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงเพิ่มนะคะ เริ่มจากพริกขี้หนูตำเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสพริก ซอสมะเขือเทศ น้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย น้ำปลา พริกป่น คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน สูตรง่ายนะคะเพื่อนๆ ใส่แค่ถ้วยนี้นะคะ อร่อยเลยไม่ต้องปรุงเพิ่ม ครบทุกรสแล้ว ได้เวลาเสิร์ฟความอร่อยแล้วค่ะ วันนี้ทำเส้นหมี่เย็นตาโฟนะคะ ทานแบบง่ายๆ เครื่องปรุง ใส่เครื่องง่ายๆ ราดซอสเย็นตาโฟ 2 ช้อน อร่อยเลยค่ะเพื่อนๆ ราดน้ำตาม เห็ดหอมหน่อยนะคะ หอยจ้อทอด สูตรปูอัด เครื่องแน่นๆค่ะ แล้วก็สุดท้าย กระเทียมเจียว หอมๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ เย็นตาโฟ สูตรซอสถ้วยเดียว อร่อยเลย ซอสเย็นตาโฟสำเร็จรูปนะคะเพื่อนๆ น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานขอตัวไปทานก่อนนะคะ ฝากกดติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ